ค่ะคุณสัตคุณและคุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันและชาวกะเหรี่ยงบ้านแม่ลอทะจะออกไปหาโครซื้อหรือหอยหนามไปทำอาหารพื้นบ้านเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีวิธีการหาและลักษณะของหอยหนามเป็นอย่างไร วันนี้ดิฉันและทีมงานเดินทางมาที่บ้านแม่ลอทะตำบลท่าสองยาง อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ซึ่งการเดินทางค่อนข้างยากลำบาก เพราะเส้นทางบางช่วงถูกน้ำกัดเซาะเป็นร่องขนาดใหญ่ ตั้งแต่ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมา ทำให้การเดินทางทุลักทุเลพอสมควรค่ะ เมื่อเดินทางมาถึงหมู่บ้าน ดิฉันได้พบกับพี่พิมพิดา ชาวกะเหรี่ยงบ้านแม่ลอทะ ซึ่งวันนี้จะพาดิฉันไปหาปลาและหอยชนิดหนึ่ง ที่ชาวบ้านเรียกว่าหอยหนามค่ะ พี่พิมพิดาพาเดินไปทางลัด โดยต้องผ่านบ้านของชาวกะเหรี่ยง และเดินเท้าไปตามคันนา เข้าป่า ระยะทางเกือบ 1 กิโลเมตร เราใช้เวลาเดินทางประมาณ 20 นาที ก็ถึงแม่น้ำเมย ซึ่งเป็นพรมแดนธรรมชาติระหว่างไทยกับเมียนมาค่ะ ส่วนหอยหนามจะชอบอาศัยอยู่ตามโขดหิน ลักษณะเปลือกจะมีหนามโผล่ออกมา หากถึงช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนของแต่ละปี ชาวกะเหรี่ยงจะนิยมออกมาจับหอยหนามไปทำอาหาร แต่ช่วงที่ดิฉันมาหาที่นี่ หอยหนามมีน้อย แต่เมื่อมาทั้งทีก็ยังพอหาได้ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วหอยหนามจะออกมาหาช่วงไหนคะ
ช่วงเดือนเมษาค่ะมันจะมีเยอะกว่า แต่ถ้าช่วงนี้มีน้อย เพราะว่าน้ำเยอะอยู่ค่ะ มันจะอยู่ในน้ำตื้นๆนะคะ
ค่ะ หอยหนามอะค่ะ ลักษณะหอยหนามกับหอยชนิดอื่นแตกต่างกันยังไงคะ
แตกต่างกันค่ะ เพราะว่ามันมีสามอย่างค่ะ หอยหนามนี่หนามจะยาวกว่า แล้วก็ตัวเล็กกว่าค่ะ แล้วก็มีอีกอย่างนึงคือตัวใหญ่กว่า แล้วก็หนามสั้นกว่าค่ะ แล้วอีกอย่างนึงไม่มีหนามค่ะ ตัวยาวๆค่ะ
แบบไหนคือที่เอามาที่มาหาบ่อยที่สุดอะคะ
ก็หอยหนามนี่แหละค่ะ เพราะว่าหาง่ายกว่า มันจะมีเยอะกว่าค่ะ
หลังจากได้หอยหนามมาแล้ว วันนี้ป้าหนอปอยจะลงมือทำแกงหอยหนามให้กินกันค่ะ โดยเตรียมวัตถุดิบประกอบไปด้วย ข้าวสาร ใบชะพู ผักกาด กระเทียม หอม พริก ตะไคร้ ผักล้า ผักพื้นบ้านของชาวกะเหรี่ยง และที่ขาดไม่ได้คือ หอยหนามค่ะ
เดี๋ยวฮักกินท่อเราพอนี่นะพอ พอฮักกินท่อเราเดี๋ยว ไปสียาสียาเราโดคีโดคีเราเลยพอท่อนี่พอท่อเรา
ป้าหนอปอยบอกว่าเมื่อล้างหอยหนามเสร็จแล้วให้ตัดก้นหอย
พอบ้านก่อน
จากนั้นทำเครื่องแกง นำพริก เกลือ หอม ตะไคร้ โขลกรวมกันให้ละเอียด แล้วผ่าหัวปลีฉีกเป็นชิ้นเล็กพักไว้ นำข้าวสารลงไปต้มในน้ำเดือด เคี่ยวให้สุก แล้วใส่หัวปลีและผักคนให้เข้ากัน ใส่หอยหนามตามด้วยพริกแกง ก็เป็นอันเสร็จ แกงหอยหนามมีกลิ่นหอมจากใบชะพูและผักล้า รสชาติมันจากข้าวสาร ส่วนหอยกินกรุบๆและหวานเล็กน้อย จึงเป็นที่นิยมของชาวกะเหรี่ยงค่ะ วัฒนธรรมการกินหอยของชาวกะเหรี่ยงบ้านแม่ลอทะ ยังมีความเชื่อว่าหากแขกหรือผู้ที่มาเยือนหมู่บ้านแห่งนี้ เมื่อได้กินหอยแล้ว จะต้องนำเปลือกหอยกลับไปด้วย เพื่อในวันข้างหน้าจะได้กลับมาเยือนอีกค่ะ แต่ถ้ากินหอยแล้วไม่นำเปลือกกลับไป ก็จะเชื่อว่าผู้นั้นจะไม่ได้กลับมาเยือนหมู่บ้านแห่งนี้อีก ซึ่งเป็นวัฒนธรรมการกินที่สะท้อนถึงวิถีชีวิต ความเชื่ออีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ และก่อนเดินทางกลับดิฉันคงต้องนำเปลือกหอยกลับไปด้วยตามความเชื่อ เพราะอยากกลับมาเยือนหมู่บ้านกลางป่าแบบนี้อีกสักครั้งค่ะ